วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ AMT รถบรรทุกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถโฟล์คลิฟต์ขนาด 10 ตันจากค่าย TCM ตัวนี้เราเปิดราคาเล้าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแอดมินไปชมรถรอบคันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเลย แล้วตัวนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ขนาด 10 ตันนะคะ มียางทั้งหมด 6 เส้นค่ะ เสาสูง 4 เมตรนะคะ งาสามารถหักลงได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาตัวนี้นะคะ 580,000เราไม่ขายนะคะ ราคาตัวนี้เราจะเปิดที่ 380,000นะคะ ราคายังพอคุยได้อยู่นะคะ แต่เรามาคุยกันหน้างานแล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ช่วยติดตามเรา AMT รถบรรทุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโฟล์คลิฟต์ตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆกำลังมองหาตัวนี้นะ สนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ